มะยงชิดลอยแก้วใส่น้ำแข็งเย็นๆสักถ้วย กินแล้วมันสดชื่นพี่น้อง วิธีการทำไม่ยาก ไปดูกันเลย เอาละ มาดูขั้นตอนการปอกกันเลย โอ้ ปึ๊บ ไปเลย ถ้าพี่น้องทำกินเอง ก็แนะนำว่าไม่ต้องใส่ถุงมือแบบนี้นะ ก็ปอกไปปึ๊บ มันง่ายพี่น้อง แล้วก็เร็วด้วย ก็เสร็จเรียบร้อย ทีนี้การคว้านนะ ก็เสียบเข้าไปตรงขั้วตรงนี้นะ ปึ๊บ มันก็เข้าไปประมาณนี้ ครึ่งลูกพอดีนะ ก็เสียบเข้าไปปุ๊บ ทีนี้ก็หมุนเลย ถ้ามีดติด แหงนมีดขึ้นมาหน่อยนึง ก็รอบแล้ว แล้วก็กลับมาอีกด้านหนึ่ง ก็เสียบเข้าไป เหมือนกัน ปึ๊บเข้าไป ตอนนี้ก็เกือบรอบแล้ว รอบแล้ว ก็เสร็จเรียบร้อย ก็ได้แบบนี้ จะจิ้มเม็ดของมันออกไป ดูด้านนี้นะ ปึ๊บ เราก็ได้มะยงชิดที่ปอกเปลือก แล้วก็คว้านเม็ดออกเรียบร้อย ก็ปอกเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง 2 กิโลนะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำลอยแก้วกัน พี่บ่าวใส่น้ำลงไป 2 ลิตร ใส่เกลือ 1 ช้อนชา ต่อมาน้ำตาล 400 กรัม ถ้าใครชอบหวานน้อย ใส่ 300 กรัมก็พอ แล้วก็ใบเตย ใส่ลงไป ก็คนส่วนผสมนี้นะ ให้เข้ากัน พี่น้อง น้ำก็เดือดเรียบร้อยแล้ว พี่บ่าวก็จะเอามะยงชิดใส่ลงไปเลยพี่น้อง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ใช้เวลาไม่นาน ให้น้ำเดือดขึ้นมาอีกรอบเดียว ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้ว พี่บ่าวชิมรสชาติแล้วนะ ก็ต้องใส่เกลือลงไปสักอีก 1 ช้อนชานะพี่น้อง ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะ น้ำพอเดือดก็พอพี่น้อง ปิดไฟได้เลย เดี๋ยวพี่บ่าวตักดู โอ้ย ดู ดูพี่น้องดู ไอ้ยา น่ากินอย่างแรงเลยนี่ เพื่อความสดชื่นนะ โอ้ ใส่น้ำแข็งลงไปนะ ไอ้ยา อากาศร้อนๆแบบนี้ ไอ้ยา พี่น้อง ขอชิมน้ำก่อนนะ มีความหวานของน้ำตาลแล้วก็อมเปรี้ยวหน่อยๆนะ จากมะยงชิด โอ้ พี่น้องเอ้ย อากาศร้อนๆแบบนี้ ปุ๊บเข้าไป มีความสดชื่น ช่วงนี้มะยงชิดออกเยอะ ราคาก็ไม่แพง พี่น้องลองทำดู ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง